สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็น Everest รุ่น สองจุดศูนย์ Titanium Plus ครับ ราคาจำหน่ายของรถคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่รถคันนี้มากับสีพิเศษคือสี Deep Crystal Blue ราคาจะบวกเพิ่มไปจากราคาตัวรถอีก หนึ่งหมื่น บาท รวมแล้วราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าพัน บาทครับ เหมือนเดิมครับ กับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ และรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเรามาชมพร้อมกันเลยครับ โดยเริ่มจากในส่วนของที่ด้านหน้ารถก่อนเลยนะครับ ที่บนฝากระโปรง EVEREST ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีตัวหนังสือคำว่า EVEREST มาให้อยู่แล้วทุกรุ่นครับ และ EVEREST รุ่น Titanium Plus ตัวหนังสือของเขาจะเป็นตัวหนังสือแบบสีโครเมียมครับ ถัดมาครับในส่วนของไฟหน้าผมได้ติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำด้านให้ เพื่อเสริมไฟหน้ารถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถอีกด้วยครับ ไฟหน้าผมได้อัปเกรดให้ใหม่มาเป็นชุดไฟหน้าแบบไฟมัสแตงชุดไฟหน้าแบบไฟมัสแตงนี้จะประกอบด้วยไฟมัสแตงพร้อมไฟวงแหวนครับ ตัวไฟนะครับเวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาว และเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางไฟมัสแตงจะวิ่งเป็นสเต็ปและเป็นแสงสีเหลืองครับ ถัดมาครับในส่วนของกระจังหน้า กระจังหน้าของคันนี้ผมได้เอากระจังหน้าของตัว Everest Sport มาติดตั้งให้นะครับ เพื่อเสริมให้ด้านหน้าของรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ และไฮไลท์ของรถคันนี้เลยก็คือชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ซึ่งชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR นี้จะเป็นงานตรงรุ่นครับ งานตรงรุ่นก็คือการที่เราชุดสเกิร์ตเข้ามาเนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยโดยที่ไม่เจาะตัวถังรถใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวชุดสเกิร์ต VICTOR นะครับที่บอกว่าเป็นงานตรงรุ่นนะครับก็คือตัวนี้นะครับใส่เข้าไปได้เลย ไม่มีการเจาะตัวถังใช้รูน็อตเดิม แล้วก็ตัวนี้ยังเว้นเว้านะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ของ EVEREST มาให้นะครับ ตัว EVEREST นะครับรุ่น Titanium Plus จะมีเซ็นเซอร์มาให้มากถึง หก จุดครับ และตัวชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ตัวนี้นะครับจะตัดด้วยกันหมด สอง สีก็คือสีน้ำเงินที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยขอบสีดำเงาครับเพื่อเสริมอารมณ์สปอร์ตครับ ปกติชุดสเกิร์ต VICTOR จะตัดด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับแต่คันนี้ตัดด้วยกันทั้งหมด สอง สีครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับรวมถึงการ์ดกันชนด้านหน้าตัดด้วยสีดำเงาครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับหน้ารถอย่างมากเลยครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะไฟตัดหมอกครับ ผมได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาเป็นไฟตัดหมอกแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ เวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟนะครับ จะติดขึ้นมาเป็นรูปตัว C และเป็นแสงสีขาวแบบนี้ครับ แต่เวลานะครับที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟรูปตัว C จะเป็นไฟกระพริบและเป็นแสงสีเหลืองครับ ต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถครับ ผมได้ติดคิ้วล้อนะครับ แบบเรียบขนาด สาม นิ้วครับ คิ้วล้อตัวนี้มาพร้อมกันกับชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR มีการซีลขอบยางอย่างดี คิ้วล้อทำมาเป็นสีดำเงาครับ เพื่อให้เข้ากันกับอุปกรณ์ชิ้นต่างๆนะครับ ส่วนล้อแม็กผมเปลี่ยนให้ใหม่ มาเป็นล้อแม็กของ Everest Sport ครับ ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วครับ เพิ่มอารมณ์สปอร์ตให้กับตัวรถเป็นอย่างมาก ส่วนยางนะครับของคันนี้เป็นยางของ Fuel ครับ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ซีรีส์ยางตัวนี้จะมีขนาดกว้างกว่ายางเดิมนะครับที่ติดจากมาจากโรงงานครับ ดังนั้นก็จะทำให้รถนะครับมีการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นครับ ไปดูกันใกล้ๆครับ ยางของ Fuel นะครับ หล่อเท่นะครับ สวยงามตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ Fuel นะครับ Fuel ก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในหมู่ออฟโรดนะครับว่าล้อของเขาเนี่ยดังมาก ยางของเขาก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แก้มด้านข้างหรือว่าหน้ายางนะครับ สวยงามแล้วก็ให้ความนุ่มเงียบครับ ต่อกันที่ด้านข้างรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านข้างกระจกมองข้างแล้วก็ตัวมือเปิดนี้ผมติดตัวครอบเป็นแบบสีดำด้านครับ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถครับ ส่วนเบ้ารองมือเปิดประตู ผมติดเป็นตัวครอบแบบสีดำด้านครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มอารมณ์ดุดันและสปอร์ตแล้ว ก็ยังช่วยป้องกันรอยเล็บมือด้วยครับ เราไปดูภายในรถกันต่อเลยครับ ภายในรถครับ เปิดเข้ามา พบกับ scuff plate ครับที่เป็นไฟ welcome นะครับคำว่า EVEREST ที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้าครับ ส่วนผ้ายางนะครับ หรือพรมผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มาเป็นพรม ห้า ดี ที่ตัดด้วยด้ายสีฟ้าครับทำให้ภายในรถดูมีขนาดกว้างมากขึ้นนะครับ และก็ EVEREST นะครับในรุ่น Titanium Plus จะมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้หกทิศทาง รวมถึงเขายังเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดเย็บด้วยด้ายสีเทาครับ นอกจากนั้นนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับ ภายในก็คือ panoramic moonroof ที่ยาวไปถึงแถวสองครับ เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความโปร่งสบายให้กับภายในของรถครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ไฟตัดไปแล้วครับสักครู่นะครับอ่ากลับมาเหมือนเดิม สักครู่หนึ่งนะครับเอออ่าผมปิดเสียงไปแล้วนะครับ ตัว EVEREST รุ่น Titanium Plus นะครับจะมาพร้อมกับจอขนาด แปด นิ้วครับ จอตัวนี้นะครับเป็น Sync สาม มีเมนูภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ และมี Navigator รวมถึงสามารถปรับในส่วนของระบบแอร์ได้ครับ แอร์เป็นแอร์แยกซ้ายขวา และในส่วนของแอร์ตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ โดยการที่เรากดตรงที่ Multi Function นะครับของตัวพวงมาลัยตรงนี้นะครับ กดไปเลยปุ๊บ ยี่สิบห้า
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบห้า
เห็นไหมฮะใช้งานง่ายจริงๆเลยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เราขับรถเนี่ยเราไม่ต้องละสายตามาเลยครับ รวมถึง เก้าสิบห้าจุดห้า
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า
โอ้โห ใช้งานง่ายจริงๆครับ และ EVEREST รุ่น Titanium Plus ก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่สามารถปรับตั้งเกียร์ได้นะครับ เวลาที่เราลงเขาเราสามารถปรับให้เหลือ สาม เกียร์ สอง เกียร์ได้เลยครับ จะช่วยนะครับ ในเรื่องของการขับได้เป็นอย่างดีเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ครับ ช่วยในเรื่องของการขับได้เป็นอย่างดีสามารถตั้งได้สี่ระยะ รวมถึงไฟหน้าเขาเป็นระบบไฟหน้าแบบอัตโนมัติครับ แล้วก็สามารถปรับแบบ manual ได้นะครับ ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ แต่จริงๆแล้ว EVEREST รุ่น Titanium Plus เขามีระบบปรับออโต้มาให้อยู่แล้ว รวมถึงมี lane keeping มาให้ครับ ตัวนี้ครับ ช่วยได้เลยนะครับ เวลาที่เราขับรถเดินทาง เผื่อเราเผลอหลับขึ้นมานะครับ จะช่วยดึงกลับอย่างเล็กน้อยให้ ด้านข้างตัวรถครับผมติดคิ้วกันสาดข้างเพิ่มเข้าไปให้รวมถึง wrap สติกเกอร์นะครับที่บนหลังคาเป็นแบบสีดำด้านเพื่อทำให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตรวมถึงนะฮะทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นส่วนเสาอากาศนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่มาเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับบนหลังคา ตรงนี้เลยครับสีดำเงาสวยงามดูทันสมัย ไฮไลท์ครับ ค่อยๆครับ ไฟท้าย GLC ครับ โอ้โหสวยงามครับตัวนี้นอกจากสวยงามก็ยังเพิ่มความปลอดภัยครับเวลารถหลังเนี่ยที่เขาขับตามเรามาเขาเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวหนังสือด้านข้างไฟท้ายนะครับคำว่า EVEREST ผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับมาเป็นตัวคาดท้ายแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี ครับเวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือคำว่า EVEREST จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีแดงและเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือคำว่า EVEREST จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ ทำให้รถหลังที่ขับตามเรามาเห็นเราได้ชัดเจนรวมถึงเพิ่มความปลอดภัยครับ ค่อยๆนะครับลงมาครับ ในส่วนของกันชนท้ายก็เช่นเดียวกันผมได้ติดตั้งชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ตัวนี้ก็ตัดด้วยกันทั้งหมดสองสีครับคือสีดำเงาตัดด้วยสีน้ำเงินที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ และเอกลักษณ์เด่นของชุดสเกิร์ต VICTOR เลยก็คือชุดปลายท่อคู่ครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ งานเรียบร้อยเหมือนเดิมครับไฟตัดหมอกผมเปลี่ยนให้ใหม่มาเป็นไฟตัดหมอกแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี ครับเวลาที่เราเปิดไฟหรี่ไฟหน้ารถไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับจะติดขึ้นมาเป็นรูปตัว C และนะครับไฟสีดวงตรงกลางก็คือไฟตัดหมอกนั่นเอง ตัวนี้นะครับเวลาที่เรากดสวิตช์ไฟตัดหมอกภายในรถไฟสีดวงตรงกลางถึงจะติดขึ้นมาครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ EVEREST เพื่อใช้งานอยู่นะครับโทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับยินดีครับปรึกษาครับ ฝาถังน้ำมันผมได้ติดตัวครอบฝาทำแบบสีดำด้านให้ครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็ยังช่วยป้องกันรอยเล็บมือด้วยครับ และหากลูกค้าท่านใดนะครับ อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถจ้างผมได้เลยครับแต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมแต่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นและอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับลูกค้าไม่ต้องห่วงใดทั้งสิ้นหากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านดูอยู่เรื่อยๆวันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ